กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเจมอยู่ผมเนี่ย งานดีมาแล้วเนี่ย idle จัดทีมต่อสู้เนี่ยก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเอาท็อปอัพมีทุกเกมไม่ทั้งเลือกเติมไม่ว่ามีเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves เซโซโลคาบา PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันของใครสเล่น Genshin Impact นะฝากไว้ด้วยสำหรับ Dragon Net Classic M รับเติมทุกแพ็คเช่นกันนะ ไม่ว่าจะเพชรและ แพ็คเล็กแพ็คใหญ่รับหมดนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกนะไลน์เฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม มาตั้งชื่อเสร็จลุยต่อเลย แฟบ เฮ้ย อ๋อมันโหลดอยู่ฮะ <laughs> ตกใจว่าเล่นนะ หมุนติ้วเลยเหรอ เอาแล้วครับมาแล้วครับผม เราจอมยุทธมิตรสหาย เดี๋ยวมีโค้ดแจกครับตึงๆเลยโค้ดยังง่ายมากนะ เห็นไหมไอเดนจัดทีมต่อสู้นะ ทั่วไป ไม่มีอะไรหวือหวามากมายแต่ตัวละครน่ารักสวยดีนะฮะโค้ดแจกก็น่าจะเยอะอยู่นะ ตัวปืนอย่างแรงนะฮะ ฉากแรกครับผม ฉากต่อมาน่าจะเป็นของเราแล้วแหละ ก็ทำตามที่ NPC แนะนำนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เนี่ยอันนี้รับไปก่อน โอ้โห อันนี้ตัวแจกเราเลยเนี่ย อ๋อตัวหลักเรานี่ว่า เนี่ยตัวหลักเรา ตีหมู่นะฮะ แล้วก็แถมน้องกากๆมาหนึ่งตัว กดไปนะ นี่ก็ แพ็คเติมเด้งขึ้นทันทีนะอ๋อลืมบอกไปนะเวอร์ชันนี้ ต่อ VPN USA นะครับผมนะ บุกถึง USA แล้วตอนนี้ น่าจะเป็นซอฟต์รัด นี่ใส่เข้าไป นี่อัพเวลนะครับอัพไปก่อน อันนี้ใส่วุฒินะครับผม ก็ทำตาม quest ซ้ายมือล่างไปครับ มันจะสอนด้วยนู่นนี่นู่น แจกนู่นแจกนั่นนะนี่มาแล้วหนึ่งตัวนะอันนี้สวย Store USA นะ แจกเปล่าวะ <laughs> ไม่เห็นลงทีมอะ <laughs> มาแล้วครับ อ่างเปาเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้ สรุปแจกหรือยังไงเนี่ย เนี่ยก็ไม่รู้นะผมก็ กดตามที่ มันแนะนำนะ แต่ตัวหลักเราก็โหดนะครับตีหมู่เลย ทำตาม quest ทุกอย่าง 1-4 ครับผม เสียบไปลูก iOS ไม่มีนะนี่มีแต่ Android นะ อันนี้ตีบวกอาวุธนะครับผม นี่ ไปตามที่มันสอนเลยครับง่ายๆ อันนี้สอนค่อนข้างจะยาวเลยนะ อันนี้กระชาฟรี เกลือหนึ่งตัวแน่ๆนะดูทรง เฮ้ย ไม่เกลือท่านแม่งแจกระดับ SSR เลยอะ โอ้โหแจกตัวแรงเลย อันนี้ผมเปิดเอาเองนะ มันแถมมาใบหนึ่ง เดี๋ยวดูโค้ดแจกน่าจะแจกเยอะ อ้าว <laughs> ทำไมมันไม่อัพตัวนี้วะ นี่ น่าจะเป็นตัวโหดนะครับผม ให้ลงแค่นี้ ไม่รู้ได้เหมือนกันไหมครับผมถ้าไม่ได้เหมือนกันแสดงว่า ตรงนี้จุดรีนะครับผม ดูดิ ทำอะไรได้ เอายืนนิ่งเลย <laughs> โอ้ไม่ได้โชว์ตายก่อนเวรกรรมนะ สอนยับเลยฮะ ไป 1-7 จะได้โชว์ไหมถ้าไม่ตายเนี่ย ตัวอย่างแจ่มนะแจกมานะบนนี้ อ๋อนี่รับ damage แทน โอ้โหไม่ได้โชว์งานนี้ <laughs> ไม่รู้ได้เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเอาได้โชว์แล้วเปียงอุ้ยลูกไฟเนี่ย ธาตุไฟด้วยตัวแจก มันสอนเกี่ยวกับไอ้นี่ตลอดเลยวะ ไอ้ใส่อาวุธเนี่ยนะ ไปครับ แล้วหมูมายังไงครับ <laughs> หมูมาอยู่หน้าด้วย เอาโชว์ไปเยี่ยงลูกไฟนะ ก็ใช้ได้อยู่ครับเพลินๆ ใครเครียดรอดากอนลาจ้าได้ เล่นชิวๆไปก่อนเนี่ย เจอบอสแล้วครับง่ายๆ ผมก็ยังงงหมูมันมาลงได้ไงวะ อ่างเปาก็มาเรื่อยๆอุ๊ยนี่120เลย ครับจบ chapter 1เรียบร้อย เลิกสอนยังไงจะใส่โค้ด <laughs> เอียสอนโคตรนานเนี่ย ต้องเวล20 1คน อัพขั้นเวล21 1ตัว1คนนะ โอเค นี่น่าจะแรงแล้ว โอ้สอนโคตรนานเลยท่าน เนี่ยไอหมูมาไงวะผมไม่ได้ลงมา มีตัวแบกอยู่ฮะติดไฟไหม้ น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะดูทรง อุ้ยมีแจกเพชรลุงด้วยครับ มีแจกเพชรลุงไปซื้อของ และไอเทมนะ ได้ของมันได้อยู่แล้วแต่ว่าเริ่มรำคาญแล้ว <laughs> คูปองหล่นไม่ขาดสายเลยนะ เดี๋ยวนะ ยังไม่เลิกสอนเอ้ยเลิกแล้ว ใส่โค้ดตรงไหนนะงานนี้ นี่อ่ะ ไม่ใช่ ใส่ตรงไหนวะโค้ด ชีพหาย <laughs> ที่ใส่โค้ดอยู่ในกระปุก ยังไม่เปิดหรือเปล่า โอ้ถ้าผมหาไม่เจอน้องๆก็ ต้องหาเองอะ เฮ้ย นี่เปล่า ไม่ใช่ นี่ไง Modify นะฮะ ใช่ไหมวะ เดี๋ยวลองใส่ก่อนนะ เวรกรรม ใช่ไหมเนี่ยผมว่า ไม่น่าใช่หรอก ไม่น่าใช่หรอกนะ ปกติโค้ดมันต้องอีกแบบหนึ่ง อันนี้มันเปลี่ยนชื่อนะ มีหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ฮะ ผมว่าต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อน Benefit ก็ไม่ใช่ Top Up ก็ไม่ใช่ เล่นไปเรื่อยๆก่อนครับผม เพราะมันยังไม่เลิกสอน เนี่ย เพราะว่า หายังไงก็หาไม่เจอที่ใส่โค้ด อัพขั้นไปก่อนนะครับผม ไปลุย ปกติเกม idle มันก็หาที่ใส่โค้ดไม่ยากเลย รีบไม่เห็นเลยสักแอะเดียวอะ อ่ะคูณ2ได้แล้ว โอ้อั่งเปามันแจกหนักมากเนี่ยล่วงมาเต็มเลย เนี่ยตัวนี้เราก็มีอยู่สามคนนะตัวละคร ก็หาที่ใส่โค้ดเอานะท่าน ใครหาเจอก็บอกกันด้วย <laughs> บอกน้องๆที่จะเล่นด้วย ใต้คลิปเนาะ ช่วงแรกมันหาไม่เจอไอเกมแนวเนี้ยถ้าหาไม่เจอแล้ว มันต้องไปอยู่ในแถวๆไอ benefit หรือไม่ก็อะไรทักอย่างเนี่ย โอ้นี่มันให้ดันตัวนี้อย่างเดียวเลย มันก็เหมือน บางเกมก็ต้องเปิดระบบให้ถึงก่อนนะเวลถึงปุ๊บค่อยใส่ เนี่ยป่านนี้มันยังสอนอยู่เลยนะ แต่ว่าเราน่าจะแรงขึ้นแน่นอนนะ เผลอแป๊บเดียวพลัง 300,000 <laughs> อย่างไว โอ้โหเพียบเลยครับ แจกเยอะมาก แล้วก็แจกคูปอง นี่ด้วยนะ เนี่ยดูดิ โอ้โหนี่ได้อีกแล้ว เนี่ยก็ทำตาม NPC แนะนำนะฮะตัวหลักตัวรองเรา โอ้แรงขึ้นเยอะ ก็ค่อยๆเล่นไปนะฮะก็งานดีสโตนอกนะฮะ VPN USA เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ